จ่อย อยากจ่อย
โอ้สั่งกล่องมันสะ
มาเร็วๆ
ว่า
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้จะมาถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเมืองเด้อ
อยากเบิ่งอยู่บ่เบื้องหลังสิหันหลังให้เบิ่ง
ถ่าย เอาว่าเอาเบื้องหลังเบื้องหลัง <laughs>
ถ่ายเบื้องหลัง
อันนี้คือเบื้องหลังไม่ใช่แดง
มันเปื่อนตัว
เบื้อง
เบื้องหลัง
อ่า
วันนี้ก็เลยว่าอันสิมาถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่ง อันอันเรื่องที่สองมื้อนี้คือเป็นเรื่องที่สองสาวข้องอันนี้ผู้กำกับพี่น้องผู้
กล้องซ่า
อันนี้ก็เบื้องหลังนะครับนี่เบื้องหลัง
กำกับ อันนี้เบื้องหลังของผู้กำกับ <laughs> เจอกันเล็กน้อย
กล้องช้าจัง
เบื้องหน้าให้เขามึง
จ้ะ ถ้าอยากเบิ่งคลิปเต็มคือเบิ่งช่องพ่อใหญ่แฮกอารมณ์ดีนะพี่น้อง อันนี้ คลิปเบื้องหลังก็ต้องเบิ่งช่องแม่ใหญ่เตี้ย ซีจี
ยังนี่นั่งหัน
อย่าลืมฝากติดตาม
กดไลค์กดแชร์ ให้นำแหน่เด้อค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
กล้องค่ะบ๊ายบายฉันหน่อย ช้าจัง
<laughs>
น้องอีหนุ่ม มึงมาเลยยังอยู่พี่ มาทำไม ทานก่อน ว่ากล้องมันไปเห็นหนาวเป็นไงวันนี้เขาเขาสาสองเนาะ แต่วันนี้เราเขานักเลงไง ขอพื้นที่จะเข้าไปเด้อ ที่บ้านเด้อ เออยังมาบัดนี้ พัด
อ่านไปเลยนะ
ว่าหันทางพี่ก่อนหันมา
อ๋อ
เออ พอมึงตาย
จ้า
พอมึงตายจมน้ำ
พ่อมึงตาย อาหารตอนพักเที่ยงพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้น ก้อยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง